สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูเต้ยมากับกิจกรรมศิลปะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำนี่ เป็นหมวก รูปหมี กับกิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยวันนี้ ก่อนเราจะไปทำงานศิลปะกันนะครับครูเต้ยมีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆด้วย เราไปฟังเพลงเจ้าหมีน้อยกันนะครับ
Kids Channel.
เจ้าหมีน่ารัก ตัวของมันนั้นอ้วนและดูน่ารัก หูกลมๆและมีขนสีน้ำตาล สีน้ำตาล ชอบเดินหาของกิน หมีชอบกินน้ำผึ้ง หมีชอบกินปลาน้อยใหญ่หมีชอบกินพวกผลไม้ เดินเล่นกันทั้งวัน เจ้าหมีน่ารัก หลับและนอนสบายอยู่ภายในถ้ำ มีบางวันที่มันชอบนอนกลิ้งไป นอนกลิ้งมา นอนจนตัวอ้วนพลี
Indie Song Kids Channel.
เจ้าหมีน่ารัก ตัวของมันนั้นอ้วนและดูน่ารัก หูกลมๆและมีขนสีน้ำตาล สีน้ำตาล ชอบเดินหาของกิน หมีชอบกินน้ำผึ้ง หมีชอบกินปลาน้อยใหญ่หมีชอบกินพวกผลไม้ เดินเล่นกันทั้งวัน เจ้าหมีน่ารัก หลับและนอนสบายอยู่ภายในถ้ำ มีบางวันที่มันชอบนอนกลิ้งไป นอนกลิ้งมา นอนจนตัวอ้วนพลี
สวัสดีครับมาแล้วครับวันนี้ในการทำหมวกรูปหมีนะครับกับกิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับก็คือหนึ่งนะครับในส่วนของกระดาษสีแข็งนะครับที่ได้เตรียมไว้ให้เด็กๆแล้วนะครับอันประกอบไปด้วยรูปครึ่งวงกลมสองลูก รูปวงกลมเล็กสองลูกและส่วนที่เป็นตาเป็นจมูกเป็นช่องรูหูในส่วนนี้จะเป็นองค์ประกอบใบหน้าของเจ้าหมีนะครับและที่เป็นสายสีเหลืองนี้ก็คือเป็นในส่วนของหมวกนะครับที่จะคาดบนศีรษะนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมที่เราต้องใช้ก็มีดินสอ กรรไกร กาวลาเท็กซ์นะครับอันนี้เราก็จะต้องมีนะครับส่วนอันดับแรกนะครับในการทำหมวกรูปหมีนะครับเราจะมาเติมแต่งในส่วนของครึ่งวงกลมแรกกันก่อนครึ่งวงกลมแรกนี้คือจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นหน้าหมวกนะครับหน้าหมวกของเราจะเป็นรูปหมีนะครับเราก็จะมาเริ่มการติดตรงส่วนวงกลมสองอันนี้เป็นในส่วนของใบหูเราจะติดไว้ด้านหลังนะครับเราจะติดไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับประการแรกเราก็จะต้องพลิกด้านก่อนครับพลิกด้านเป็นสีเทานะครับจากนั้นนะครับเราก็นำกาวนะครับนำกาวนะครับมาทาในตำแหน่งทะแยงมุมกับรูปครึ่งวงกลมนะครับทาในส่วนที่เป็นส่วนทะแยงมุมนะครับนะครับอ่านะครับทาในส่วนนี้นะครับในส่วนที่เป็นส่วนทะแยงมุมนะครับนะครับใบหูเขาก็จะอยู่ทะแยงมุมกับรูปศีรษะนะครับครึ่งวงกลมอันนี้นะครับจากนั้นรูปครึ่งวงกลมนะครับเราก็พลิกด้านแล้วก็ติดให้เลื่อมนะครับติดให้เลื่อมออกไปข้างนอกในลักษณะแบบนี้นะครับนะครับเราก็จะติดเฉพาะบางส่วนของรูปนะครับเอาไว้อย่างนี้นะครับนะครับเด็กๆพลิกด้านนะครับให้เป็นสีเทาเหมือนกับครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็วางรูปใบหูลงไปนะครับให้ใบหูมีส่วนหนึ่งติดอยู่กับรูปครึ่งวงกลมและอีกส่วนหนึ่งจะเกินเกินออกไปนะครับนะครับเมื่อเราพลิกด้านเราก็จะเห็น อย่างนี้นะครับเป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วก็มีวงกลมรูปใบหูบางส่วนนะครับ เกินออกมานะครับกระดาษนะครับพยายามมีกระดาษรองเอาไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการทำงานนะครับเอาละครับต่อไปครับเราก็จะมาติดตั้งจมูกกันก่อนนะครับเพราะว่าจมูกเนี่ยเขาจะอยู่กึ่งกลางเลยนะครับถ้าเราลองขนาดดูก็เอาดินสอมาวัดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ และเราก็ลอง กำหนดตำแหน่งของจมูกดูนะครับ เราก็ใช้กาวเล็กน้อยนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนของจมูกเขาเล็กนะครับเราไม่ต้องใช้กาวมากนะครับใช้กาวแค่นิดหน่อย นะครับพอแล้วนะครับ ทากาวบางๆนะครับ ติดเข้าไปที่ตรงกลางเลยนะครับตรงกลางของใบหน้าเลยนะครับ นะครับอยู่บริเวณกึ่งกลางของ ครึ่งวงกลมนะครับ เอาละครับครูเต้ยก็จะเริ่มติดในส่วนของดวงตาแล้วนะครับ ทากาวเหมือนเดิมครับกาวบางๆนะครับทากาวบางๆเอาละครับ ติดทะแยง เป็นคู่ นะครับมันจะต้องเป็นคู่เพราะฉะนั้น ก็จะอยู่ ตรงกับขอบของใบหูตรงนี้นะครับตรงกับขอบของใบหู นะครับ เอาละครับ ดวงตาข้างที่สองนะครับ เราก็ติดเข้าไปให้ตรงกับขอบใบหูด้านบนอย่างนี้นะครับและดวงตาสองข้างเนี่ยก็จะอยู่ใน แนวระนาบเดียวกันเห็นไหมครับอยู่ในแนวระนาบเดียวกันแบบนี้นะครับ เอาละครับจากนั้นเราก็จะมาทำการติดในส่วนของ ช่องรูหูนะครับช่องรูหูซึ่งจะมีสีดำนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นช่องของรูหูนะครับ ติดตรงไหนครับก็คือติดซ้อนเข้าไปกับใบหูนะครับ ติดห้องซ้อนเข้าไปกับใบหู แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ ครับใช้กาวแบบบางๆนะครับ ทากาวแบบบางๆนะครับทาให้ทั่วนะครับ จะได้ติดได้ทั่วลูก นะครับ ตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับเป็นช่องรูหู ของเจ้าหมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนนี้ เรียกว่า เราเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับใบหน้าตรงส่วนนี้เราก็พักไว้ก่อน นะครับพักไว้ก่อน จากนั้นทีนี้ส่วนครึ่งวงกลมอีกรูปหนึ่งรูปนี้ จะเป็นในส่วนของปีกหมวกนะครับที่จะบังแดดให้กับเรานะครับ อากาศร้อนนะครับแดดจัดหมวกเขาก็จะมีปีกสำหรับบังแดดนะครับพลิกดูด้านหลังเด็กๆจะสังเกตเห็นเส้นดินสอหนึ่งเส้น นะครับซึ่งเส้นดินสอนี้เอง จะเป็นเส้นที่ให้เรา ใช้นะครับ ตรงส่วนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยทำได้นะครับ ตัดนะครับในส่วนของขอบ บริเวณตามเส้นนะครับ จากขอบกระดาษนะครับ จากขอบกระดาษเข้ามาประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ประมาณสักหนึ่งเซนติเมตร นะครับ ตัดเข้ามาเลยนะครับ ประมาณหนึ่งเซนติเมตร นะครับ จากนั้น เราจะทำการ จากฐานนะครับ จากฐานวาดรูปสามเหลี่ยมนะครับ ขึ้นไปนะครับ ไปหาเส้น นะครับ ไปหาเส้น นะครับ วาดเป็นระยะครับ วาดสามเหลี่ยมเป็นระยะ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดนะครับ นะครับ วาดรูปสามเหลี่ยมเป็นระยะระยะนะครับ จากนั้นตรงส่วนนี้นะครับ เราจะตัดตามรูปสามเหลี่ยมครับ นะครับ ตัดตามรูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่เรา วาดเอาไว้ ยอดสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ จุดสังเกตคือเราจะตัดให้ยอดสามเหลี่ยมเนี่ย เกินเส้น แนวนอน ไปเล็กน้อยนะครับหรือเกินเส้นแนวนอนไปเล็กน้อย นะครับ ทุกรูปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตัดให้ยอดสามเหลี่ยมเนี่ย เกิน เกินระดับเส้นแนวนอนไปสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้หมวกของเรานะครับ ปีกของหมวกเรามีการ โค้งงอได้นะครับ เราก็จะตัด นะครับ เป็นระยะเป็นระยะนะครับ เว้นระยะ นะครับ โดยให้ยอดสามเหลี่ยมนั้นอยู่เกินนะครับ เกินในส่วนของเส้นตรงแนวนอนที่ เด็กๆเห็นนะครับ เราก็ จะตัดรูปอย่างนี้นะครับ ตัดรูปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการพลิกด้านครับ พลิกด้านเสร็จแล้วเราก็จะพับ แต่ละส่วนให้ตั้งขึ้นนะครับ พับแต่ละส่วนให้ตั้งขึ้นนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ นะครับ พับแต่ละส่วนให้ตั้งขึ้นนะครับ โดยดูจากเส้นแนวนอนนะครับ เราก็เหมือนเราจะพับตามเส้นแนวนอนนั่นเองนะครับ นะครับพับให้ตั้งขึ้น นะครับพับให้ตั้งขึ้นนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้ ลักษณะการพับตั้งขึ้นนะครับเอาละครับจากนั้น เราจะมาทำการติดตั้งเข้ากับสาย ที่จะคาดหมวกคาดผมนะครับคาดศีรษะนะครับในส่วนนี้เราจะ ทำการนะครับ ติดเข้าไปด้านหน้านะครับโดยให้ สีเทาคล้องอยู่ด้านหลังของสาย ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เราก็จะต้องทำการทากาว ส่วนด้านหน้าก่อนนะครับส่วนที่เป็นสีน้ำตาลและ ทาเฉพาะส่วนที่ตั้งขึ้นนะครับในส่วนต่างๆที่ตั้งขึ้น นะครับเอาละครับ ทำไปพร้อมกันนะครับในส่วนนี้ แต่กาวสักเล็กน้อยนะครับเอาละครับ วางบนกระดาษสีขาวสำหรับรองทานะครับ ปาดกาวบางๆนะครับปาดกาวบางๆตามส่วนต่างๆตรงนี้นะครับ ที่เป็น ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลและมันเป็นส่วนที่ตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้น นะครับ ทากาวเข้าไปบริเวณด้านหน้านะครับ ทากาวบางๆนะครับเพื่อไม่ให้กระดาษย่นมากนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำสายคาดศีรษะ นะครับ มาวัดขนาดครับ วัดขนาดให้ รูปปีกหมวกเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่เส้นกึ่งกลางพอดีนะครับทำเป็นวงกลมก็ได้นะครับ ทำเป็นวงกลมแล้วก็กะขนาดให้ รูปหน้าหมวกเนี่ยครับ อยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางความยาวของ สายคาดศีรษะสีเหลืองนะครับ ใช้มือกด นะครับเพื่อให้ กาวที่เราทาไว้ติดแนบสนิทแน่นกับ ในส่วนของ นะครับ ตัวหมวกนะครับ ติดแนบแน่นกับตัวหมวกนะครับตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นหมวกที่มีปีก ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเราก็ทำการกดงอนะครับกดงอสักเล็กน้อยนะครับยืดหมวกออกไปนิดนึงนะครับ เอาละครับ เราก็จะได้ลักษณะ หมวกที่มีปีกแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาติดรูปหน้าหมี เข้ากับกระดาษสีเหลืองนะครับ โดยให้ ขนาดของครึ่งวงกลมขอบของ เส้นรอบของครึ่งวงกลมตรงกับปีกหมวกนะครับตรงกับปีกหมวกเลยนะครับ ให้ตรงกันนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับเอาละครับ จากนี้ไปเราก็มาทากาวที่ ในส่วนของ กระดาษสีเหลืองกันนะครับ ที่เราจะติดรูปหน้าหมีเข้าไปนะครับ เริ่มจากทาที่ขอบนะครับ ตรงนี้เราทาให้ตรงกับ ปีกของหมวกนะครับขอบซ้ายนะครับขอบซ้าย นะครับ จากนั้น ทาที่ ในระยะที่ตรงกับปีกหมวกขอบขวานะครับ สังเกตขอบของปีกนะครับขอบของปีกหมวกนะครับ ที่ขอบขวานะครับ แล้วก็ มาเพิ่ม ในส่วนของตรงกลางนะครับตรงกลาง นะครับ ก็ทากาวที่บริเวณกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางแบบนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นการทากาวสามระยะนะครับ ซ้ายขวาและตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็นำหน้านะครับ ครึ่งวงกลมที่เป็นรูปหมีนะครับ นำมาติดเข้ากับ สีเหลืองครับ นะครับติดเข้าไปนะครับ ลักษณะหน้าหมีก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ ตั้งขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ นะครับเอาละครับ ขั้นตอนส่วนของหมวกเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการ ทำให้เกิดเป็นหมวกที่สมบูรณ์แบบนะครับก็คือเด็กๆเราจะวัดขนาดนะครับ เราจะวัดขนาดกันในส่วนของ ศีรษะนะครับนำไปวัดที่ศีรษะ แล้วบิดโค้งมานะครับแล้วก็ ด้านซ้ายเรากะระยะเข้ามาสักนิดนึงนะครับ ใช้ดินสอวาดเส้นตรงแนวตั้งนะครับ เมื่อกะขนาดได้แล้ว กระดาษสีเหลืองสามารถตัดออกตามขนาดของศีรษะได้เลยนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าครูเต้ยวัดได้ ขนาดของศีรษะคือขนาดนี้นะครับสมมุติว่าได้คือขนาดนี้นะครับ เราก็สามารถจะตัดในส่วนของกระดาษสีเหลืองออกได้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็นำมาวัดขนาดนะครับโดยกำหนด ด้านซ้ายเราจะวัดจากข้างล่างขึ้นมา ส่วนด้านขวา นะครับเราก็จะวัดจากข้างบนลงมานะครับ นะครับให้ความสูงของเส้นเท่าๆกันนะครับให้ความสูงของเส้นเท่าๆกันจากนั้นเราก็ตัดตามเส้น นะครับเราก็ตัดตามเส้นนะครับ ตัดตามความยาวนะครับจุดสังเกตคือความยาวของเส้นจะต้องเท่ากันนะครับแล้วก็ตัด นะครับ ตามความยาวของเส้น จากนั้นเราก็นำมาคาด สอดเข้าด้วยกันนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับลักษณะ สอดจากด้านล่างขึ้นไปแบบนี้นะครับ นะครับให้ร่องตรงกันนะครับแล้วดันขึ้นไปนะครับ ให้กระดาษบรรจบเสมอเหมือนเป็นเส้นเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือ การ ที่จะทำเป็นหมวกนะครับให้พอดีกับศีรษะนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือ หมวกรูปหมีของเรานะครับนำทิ้งไว้ให้กาวแห้งสักนิดหนึ่งนะครับแล้วจึงจะเริ่มใส่ได้นะครับ ให้ทุกอย่างเซ็ตตัวนะครับให้กาวแห้งและทุกส่วนก็จะแนบสนิทนะครับเมื่อกาวแห้งแล้วเราจึงค่อยนำมาใส่ เล่นกัน นะครับ แทนเสร็จเรียบร้อยกันไปแล้วกับหมวกรูปหมีน้อยของเราเป็นยังไงครับเราก็จะได้ หมวกไปใส่ บังแดดบังฝนกันได้ อีกเลยนะครับ จากนี้ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกับกิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย